การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน นางสาวพรประภาพัฒนพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพระบังวิทยา นายก้านตองเสงเอี่ยมผู้อำนวยการโรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา และนางสาวจันทิมากุลศรีศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาว SIRINARD คำเอี่ยม รองผู้อำนวยการโรงเรียนพระบังวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนและกลุ่มบริหารทั่วไป มีหน้าที่กำกับดูแลงานในกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนและกลุ่มบริหารทั่วไปให้เป็นไปตามมาตรฐานของโรงเรียนและของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานงานกับกลุ่มบริหารต่างๆและหน่วยงานภายนอกเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาในการบริหารงาน พัฒนา และส่งเสริมการบริหารงานกิจการนักเรียนและบริหารทั่วไปให้ดียิ่งขึ้น ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนโพธิสารศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน เริ่มบรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองบอนใต้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสองเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนพระบังวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ภาระงานตามที่กคศกำหนด ปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ปรับประยุกต์การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือมีพัฒนาการมากขึ้น โดยร่วมประชุมคณะครูเพื่อจัดทำแผนงานโครงการบริหารงานวิชาการที่สอดคล้องกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะการคิดวิเคราะห์ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาการจัดทำแผนและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางการประเมินปีซ่าเพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างรอบด้าน ทั้งทักษะทางวิชาการ ทักษะทางด้านอารมณ์และสังคมและความตระหนักรู้ มีศักยภาพหรือความสามารถพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่เป็นระบบครอบคลุมภาระงานทั้งสี่กลุ่มงานและปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมให้ครูมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษาและส่งผลให้โรงเรียนพระบังวิทยามีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาอย่างชัดเจนและเป็นระบบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุมรวดเร็วต่อการใช้งาน ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนจัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประสานความร่วมมือสร้างเครือข่ายกรรมการนักเรียนแกนนำเครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน ผู้เรียนมีภาวะผู้นำและกล้าแสดงออกเป็นต้นแบบได้ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างชัดเจน ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ปรับประยุกต์การศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและเกิดประโยชน์กับผู้เรียน และได้สร้างเครือข่ายชุมชนนักเรียน ครูผู้ปกครองชุมชน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยส่งเสริมให้ครูผู้สอนได้จัดทำคลิปการสอนให้กับผู้เรียนเพิ่มเติมเพื่อให้ผู้เรียนมีความสนใจและกระตุ้นการอยากรู้อยากเรียน โดยใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาการจัดการเรียน การสอน โดยสามารถดูผลสัมฤทธิ์จากข้อมูลการรายงานประเมินตนเอง ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยผู้บริหารสถานศึกษา ผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ร่วมมือเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือและพัฒนาโดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องโดยส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมอัตลักษณ์ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนพระบังวิทยามีเครือข่ายผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาพัฒนาทั้งด้านวิชาการ ด้านอาคารสถานที่และด้านผู้เรียน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถทักษะและการใช้เทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องตามสถานการณ์ปัจจุบัน และส่งเสริมสนับสนุนครูให้ได้รับการอบรมพัฒนาตนเองและขยายผลศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ และพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่องและนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนาระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสถานศึกษาปลอดภัย สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเจริญงอกงามและพัฒนาการได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกด้าน นอกจากการจัดการเรียนการสอนของครูแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆ เช่นสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญโดยเฉพาะในเรื่องอาคารเรียนสถานที่บริเวณต่างๆรอบโรงเรียน รวมทั้งบุคคลและวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวผู้เรียนทุกชนิดล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้เรียนหรือเกิดการเรียนรู้ของผู้เรียน โครงการสถานศึกษาปลอดภัยเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ โดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันหาแนวทางที่เป็นรูปธรรมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะชีวิตที่ดีสามารถดูแลตนเองให้ปลอดภัยรวมทั้งสร้างต้นแบบการดำเนินการความปลอดภัยในสถานศึกษา วิธีดำเนินการ หนึ่ง กำหนดแนวทางการพัฒนาระบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างสถานศึกษาปลอดภัย สอง ประชุมคณะครูและบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจและสามารถนำไปดำเนินการได้ สาม สถานศึกษาจัดระบบการรักษาความปลอดภัยของนักเรียนโดยการมีส่วนร่วมของครูผู้ปกครองและเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างมีประสิทธิภาพโดยกำหนดมาตรการหลักมาตรการเสริมกิจกรรมเวลาและผู้รับผิดชอบ สี่ กำกับติดตามการดำเนินงาน ห้า จัดทำสรุปผลการดำเนินการร่วมกันและรายงานผล หก นำผลการดำเนินงานเป็นฐานมาประยุกต์ใช้สะท้อนผลในการพัฒนาครั้งต่อไป และ เจ็ด ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนพระบังวิทยาทุกคน มีภูมิคุ้มกันภัยทุกรูปแบบมีความรู้ความเข้าใจการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนตามมาตรการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัย ได้รับการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยจากอุบัติเหตุเหตุร้ายอุบัติภัยภัยพิบัติและภัยรูปแบบต่างๆในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณค่ะ